พระใหม่นี่ยังไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องยังไม่ได้ทำบาปและยังไม่ผิดศีลอะไรเลย
เอ่อ ใส่บาตรพระใหม่นะคะทุกคนใกล้จะเสร็จแล้ว มีพระใหม่สององค์
ยังไม่เหยียบมดยังไม่อะไรทั้งนั้น
ข้าวปลายังไม่ฉัน
ใช่
คนภาคกลางจะบอกว่า อ้าว ลงมาก็เลขอะไร
ไม่มีอาบัติไม่มีอาบัติ
เอออะ
ฮะ
มันต้องประตูนี่แหละ
เออของเราฝั่งนี้ละมั้ง
สองประตูนี่แหละ เออ
เรื่องของเขา
ของเขามีบัวด้วยของเราใส่เงินเฉยๆ
ไม่ได้เตรียมเลยนะ
เออ ของเขามีดอกด้วย
ฮะ
แบงค์ร้อยไหม
ไม่มีพอดี
เดี๋ยวเป็น
ริวทำไมเตรียมแบงค์พันไว้นู่นเตรียมแบงค์พันไว้เสร็จแล้ว
นี่อยู่หน้านี่นี่อย่างนี้นี่สองฝั่งดิไม่เป็นไรหรอกย้ายไม่ต้องใส่หรอกเนี่ยเดี๋ยวหนูก็ถอด
ฮ้อนไหมล่ะฮ้อนไหมฮ้อนไหม
เพื่อนพระไม่มานอนเหรอนอนนอน
เอาเข้ามาเรียงคิว เรียงแถว
แอมมาตั้งใส่บาตรพระใหม่อะ
พูดผิด พูดผิด
แบงค์ร้อยน่ะ
หายเลย อ้าวทางนู้นอีก
อ๋อถ่ายไปเถอะไปเถอะเจ้าภาพมัน
เออ
เอาเหรอ
รอทางนู้น
เอาตามคิว
ทางเดียวกัน
ไปก่อน
เออ ให้เขาไปก่อน ออกทีละ ออกทีละรูป
เขาลงไปก่อน
ไม่เหรอเอาเอาเอาไม่แบ่งแล้วเนาะต้องยืนสองฝั่งอะ
เข้าไปก่อนไหม เดี๋ยวเข้ายาก
เองจะไปนอนเองก็เข้าไป
เออ เข้าไปก่อน
อันหนึ่งให้ไวให้ไว โอ้
สองพันค่ะ
สามพันค่ะ โอ้ ผู้จัดการอยู่นี่เอง
ครึ่งพัน อันนี้ครึ่งพัน อันนี้พันไปอันนี้สองพัน
อย่างอย่างเรา
ฟันครึ่ง
สี่เก้าเก้าก็พอแล้วเนี่ย
อะไรหนูมีเงินก้อนนะอย่ามาดูถูกหนูนะ
โอ๊ย อย่าจับขี้โพกค่อยเด้
ระวังระวังคุยอีกถ้าหนูคุยอีกรอบนี่
ไปโน่นแล้วเหรอจะเดินต่อ
เสร็จแล้วใช่ไหม อันนี้ไปไหนต่อ
แขนไม่มีแรงเลย เราก็จะไป
สองอย่างสามอย่าง
เอาถ่ายรูปกับพระ ถ่ายรูปกับพระหน่อย
เอาใหม่ก่อน
พระใหม่ พระใหม่
หลวงพี่เรียกอะไรบอกมาเลย เขาบอกแล้วว่าโหวตวันนี้ วันที่เท่าไหร่ก็เลขนั้นแหละอ๋อ
อ๋อ
อ่าวันนี้โหวตวันที่เท่าไหร่ก็เลขนั้นแหละ
ก็ต้องเขียนวันเนี้ย
ตาตา
ตาถ่ายกันแล้วมั้งบนข้างข้างบนนู่นน่ะเอาเดียว
ถ่ายด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวจะยืนเลย
ถ่ายยัง
แอบมาถ่ายให้นาเล็กนายาดิอ่ะเครื่องนี้ อ่า นี่ของนายานาเล็กเด้ออันนี้
เฮ้ยพี่หนูยังไม่ถ่ายรูป อ่ะสุดท้ายเลย
อ่าสองคนเข้า นี่เด้อ
มาวันนี้เธอจะได้ถ่ายรูปสองสามฮะ
อันไป
เอ้าเอาถ่ายแล้วไง
ยิงปืนโลกประจัน
เอ้า ถ้าอย่างนั้นเอากลับไป
โอ้ยล่วงล่วง
หนึ่งโอเค โอเค หนึ่งสองสามมองกล้อง แขนเสื้อแม่
แม่ไม่สวยแม่ แม่โผแม่โผ
โอเคใหม่นะหนึ่งสองสาม
ชีส
หนึ่งสองสามโอเค
เค
ต่อเลยค่ะ
อ่ะไปติ๋วพี่นัท
หนึ่งสองสาม
ใช่สักรูปหนึ่งทั้งทีมอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งสองสามโอเค
ยูทูบเบอร์เยอะจังเลยวะ
ต่อไปหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
ไปตรงนู้นตรงนู้นก็ได้เนาะ
ต่อเลยค่ะ
หวังต่อแล้ว ไปถ่ายต่อตรงนู้นก็ได้ เดี๋ยวเราเชิญรับประทานอาหาร
เนี่ยมุมนี้สิลูกหมูอ่ะเพราะว่าไม่ย้อนแสงแล้วจะได้เห็นทางนี้อาลีจะได้เห็นมุมนี้
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นก็ได้
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
มีแล้วเดี๋ยวหมดมาให้วัน
เออ
โอเค
จะต้องหันอย่างนี้
มา หลวงพี่นิมนต์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนแสง
นิมนต์ นิมนต์ทางนี้จะได้เห็นหมดทุกคน
ถ่ายวิดีโอด้วย
คนเลยเนี่ยอีกอย่างก็ไม่ย้อนแสงด้วย
ไปไปไป
ตกใจ
อิ่มอกอิ่มใจ
อ่ะอ่ะทั้งหมดเลยทั้งหมด
มาเลย
เนี่ย
เออไปทั้งหมด
ไปไป
เอ๊ะเดี๋ยวจะจัดให้อ้อย
ไปแม่ พี่นัน เข้า
ตรงมุมนี้แล้วคนถ่ายจะได้ถอยได้ เออ ไม่ติดรั้ว
ไอ้มันจะเอา
เอาแล้วเอาแล้วได้แล้วเรียบร้อย
แอมเอาใหม่แอมมานี่ก่อน กล้องดับ
เดี๋ยวเอากล้องพี่ก็ได้
เออ นอนนอนภาพนอนด้วย
ได้อยู่ได้อยู่ได้แล้ว ถ่ายวิดีโอด้วย ถ่ายรูปด้วย
ร้องร้อง
หนึ่งสองแฮะโอเค
ถ่ายกับไอ้แอมด้วย
เออ
แล้วพี่บีส่งให้แอม
เออ อ่าโอเค เรียบร้อย
อันดามอง
คุยอะไรกัน
ใส่โปย มีอะไรเทได้ไหม
อะไร กระดาษทิชชู่เอา
ใส่ขึ้นก้อนใส่ถุง
มีหรือเปล่าวะ
ไม่ได้ขับหรอก
พี่หญิงเอาไป
อยู่ยันเสร็จ
ฝากฝากฝากพี่เล็กไว้ในรถ
ฝากด้วย นี่ก่อนนะ
ถ่ายลุงถ่ายกับพระยังอะ
ถ่ายแล้วมั้ง
งานไงพระมาไปถ่ายไป
ถ่ายที่ถ่ายอะถ่ายกับพระสักรูป
พี่ชาย
ม่อมเหรอคะ
อันนี้เขาเออมอมเป็นหลวงพี่ มอมกับหลวงพี่ อันนี้เขาเขาเรียกเขาเรียกอะไร
ถ้าถ้า ก็เรียกหลวงพี่หลวงน้าหลวงอานี่แหละ
เออ
ถ้าน้อยกว่าถ้าสมมติว่าถ้าเป็นแม่เป็นหยังนะ แต่ถ้าอย่างนางถ้าอย่างยายอะถ้าบ้านหนูอะเขาเรียกคุณนะจ้ะถ้าบ้านหนูนะแต่ที่นี่หนูไม่รู้
มอมอาด
อ๋อแต่ถ้าอย่างเป็นอย่างยายอย่างเงี้ยก็เรียกหลวงพี่
พี่แมน
บ่แม่นบ่เอิ้นพระพัน.